เดี๋ยวนะพี่ต้อยคะพี่พี่พี่ต้อยพอจะบอกได้ไหมว่าทำไมพี่ต้อยถึงลงไปยิงซ้ำน้องอะคะ
วันนึงนะครับวันนึงครับพี่ต้า
บอกได้ไหมคะ
พูดพูดได้ไหมพูดได้
พูดได้ไหม ทำไม
เรามีอะไรมีสิทธิ์พูดพูดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าให้ร้อยเวรเขาสอบ
ทำความรู้สึกทำความรู้สึกพูดไปเลย
ความรู้สึกอะไรค่ะ
ผม เมายาเสพติดครับ
พี่เสพไปเยอะไหมคะก่อนหน้านี้
สิบ
เยอะเยอะไหม
สิบ สิบสิบเม็ดได้ครับ
สิบเม็ดได้ค่ะแต่พี่ตั้งใจพุ่งไปชนน้องเขาเลยเหรอคะหรือว่าไม่เห็นหรือยังไง
อ๋อ ผม จำไม่ค่อยได้ครับ
อืม แล้วทำไมถึงตัดสินใจลงไปอย่างนั้นล่ะคะ
ผมเมายาครับ
อืมพี่คิดว่าใครจะมาทำร้ายพี่ใช่ไหม
ก่อนคืนนั้นก็เสพไปเยอะแล้วก็ เขวี้ยงทิ้งหมดเลยครับ
อืมอืมแล้ว
ของอะไร
ค่ะอืม ที่อ้างว่าน้องเขาเปิดไฟสูงใส่พี่ได้เปิดเอ่อเขาได้เปิดไฟสูงใส่พี่ไหม
ผม จำไม่ได้
ค่ะอืม
อ่ะได้นะ
ครับ
อยากอยากฝาก
ได้นะ
อยากขอโทษอะไรน้องไหม
แสดงความเสียใจหรือขอโทษน้องๆทั้งสามคนไหมพี่
ขอโทษด้วยครับ
เออเราเราแสดงว่าที่เราทำเกิดจาก
ที่
เกิดจากอะไรบอกบอกเขาไป
เมา ยาเสพติดครับ
อ่าโอเคครับอ่าเข้าใจ
โอเคครับพี่มา
เดี๋ยว
ค่ะ
ร้อยเวรจะได้สอบ วีรวุฒิวีรวุฒิเอาเข้าร้อยเวรก่อนใช่ไหมมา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  เอาตามขั้นตอน นึกที่อยู่ที่ร้อยเวรนะเหมือนกันนะอ้าวเราเก็บไว้อ่านดู นะว่าเขาจับเราเรื่องอะไรเพราะอะไรนะ โอเคนะร้อยเวรครับเรียบร้อยโอเค ปืนยาวบอก
น้องนี่
ครับเลย